สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริง ของกลุ่มเพื่อนรักที่พยายามจะตามหาบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก โดยที่บ้านผีสิงแต่ละหลังที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้ คือสถานที่ที่มีอยู่จริงในอเมริกา และบางหลังก็เคยมีคนตายจริง ๆ ที่นั่นด้วย แต่ก่อนที่จะได้รับชมเรื่องราวของมันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปจากอ้วนน้อยซอยหนึ่งสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า The House October Built โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนรัก 5 คน ซึ่งจะประกอบไปด้วยแซค บ๊อบบี้ เจฟ ไมเคิล และเบนดี้ ที่พวกเขาได้ตัดสินใจออกตามหาบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก และจะมีการบันทึกภาพทุกอย่างเอาไว้ตลอด road trip ที่เกิดขึ้น ทั้ง 5 คนเดินทางไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญว่า 7 อันดับบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน และตัดสินใจเดินทางไปยังที่นั่นตลอดระยะเวลา 7 วัน 7 คืน เมื่อครบกำหนดวันที่ 7 ก็จะตรงกับวันฮาโลวีนพอดี เมื่อได้ทราบข้อมูลที่ต้องการมาแล้ว พวกเขาทั้ง 5 คนจึงได้ตัดสินใจเช่ารถ RV รถบ้าน โดยที่เจฟจะอาสาเป็นคนขับรถให้ ทั้ง 5 คนมีความเชื่อที่ตรงกันว่าบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลกไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นการแสดง ไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องราวของมันหรือผู้คนที่สวมชุดผี ในตอนนี้บรรยากาศภายในรถเต็มไปด้วยความสนุกสนาน จนกระทั่งพวกเขาได้เดินทางมาถึงบ้านผีสิงหลังแรก ซึ่งมีคนเป็นจำนวนมากที่รอต่อแถวเข้าไปในนั้น ภายในบ้านผีสิงมีกิจกรรมให้พวกเขาทำหลายอย่าง สักพักหนึ่งพวกเขาก็เข้าสู่เมนหลักซึ่งก็คือการสำรวจบ้านผีสิง บ๊อบบี้กับเบนดี้ได้เดินจับคู่ไปด้วยกัน หลังจากที่ทัวร์บ้านผีสิงจบลงแล้ว แซกก็ได้แอบเข้าไปถามทีมงานบ้านผีสิงว่า จริงหรือเปล่าที่สถานที่แห่งนี้เคยมีคนตายมาก่อน แต่ทว่าพวกนักแสดงก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าพวกเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ แต่ทว่าก็มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่หน้ากากตัวตลกเข้ามาขวางพวกเขา ทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจเดินกลับไปขึ้นรถและขับรถออกไป พวกเขาขับรถต่อไปได้สักพักและตัดสินใจจอดรถพัก ช่วงกลางดึกบ๊อบบี้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาเปิดประตูรถและส่องไฟไปที่ต้นไม้ใหญ่ และได้เห็นนกที่บินออกมาจากต้นไม้ทำให้บ๊อบบี้ตัดสินใจกลับเข้าไปนอนตามเดิม ในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง พวกเขาขับรถต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งค่ำมืด จึงได้พากันจอดรถพักบริเวณชายป่าแห่งหนึ่ง แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวด้วยกัน อยู่ๆก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเดินออกมาจากป่าข้างทาง เขาแต่งหน้าแต่งตาเป็นผีจนทุกคนต้องเอ่ยถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ชายคนนั้นจึงได้บอกว่าบริเวณแถบนี้เป็นบ้านผีสิงธีมซอมบี้ และเขาอาสาจะพาทุกคนเที่ยวในคืนนี้ เมื่อตกกลางคืนทั้ง 5 คนจึงได้เดินทางไปที่บ้านผีสิงธีมซอมบี้ พวกเขาได้ถูกพาตัวไปนั่งบนรถและมีปืนให้ เพื่อที่จะได้ใช้ปืนพวกนั้นจัดการกับพวกซอมบี้ที่จะเข้ามาทำร้าย ทันทีที่รถขับออกไปก็จะมีฝูงซอมบี้พุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาตลอดทาง ทุกคนดูตื่นเต้นกันมากและพากันยิงใส่ซอมบี้อย่างสนุกสนาน ทันทีที่ทัวร์บ้านผีสิงธีมซอมบี้จบลง ทุกคนก็ได้มาพูดคุยกันและลงความเห็นตรงกันว่า บ้านผีสิงของที่นี่สนุกมากแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะที่พวกเขากำลังยืนพูดคุยกัน ไม่มีใครทันสังเกตเลยว่ามีตัวตลกตัวหนึ่งยืนจ้องมองพวกเขาอยู่ สักพักหนึ่งทั้ง5คนก็ตัดสินใจออกเดินทางต่อ แต่ในขณะที่พวกกำลังจะขึ้นรถไป สายตาของพวกเขาก็เหลือบไปเห็นเด็กสาวในหน้ากากสีขาว ที่เธอเคยเดินนำทางพวกเขาในบ้านผีสิงหลังแรก เธอมาปรากฏตัวที่นี่ได้ยังไง ทั้งที่มันห่างไกลจากบ้านผีสิงหลังแรกตั้งหลายร้อยกิโล ด้วยความสงสัยไมเคิลจึงได้ตัดสินใจเปิดประตูต้อนรับเธอขึ้นมาในรถ พวกเขาสอบถามเด็กสาวว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ หรือติดรถนักท่องเที่ยวคนไหนมาหรือเปล่า เด็กสาวที่อยู่ภายใต้หน้ากากคนนั้นกลับไม่ยอมตอบพวกเขาสักคำ ก่อนที่อยู่ๆเธอจะตัดสินใจเดินลงจากรถไป เจฟที่เห็นแบบนั้นจึงรีบปิดประตูและออกเดินทางต่อทันที ในตอนนี้พวกเขาได้เดินทางมาถึงบ้านผีสิงหลังที่3 พวกเขาเดินทางไปถึงตั้งแต่ตอนไก่โห่และทำให้เห็นพวกนักแสดงที่กำลังเตรียมตัว เมื่อความมืดเข้าปกคลุมก็ได้เวลาของบ้านผีสิงอีกแล้ว แซกกับไมเคิลที่ต้องการจะปลดทุกข์ก่อนเข้าบ้านผีสิงจึงได้ขอแยกตัวออกไป แต่พวกเขากลับถูกคนที่อยู่ในชุดหมีสีขาวเปื้อนเลือดวิ่งตามไล่ล่าพวกเขา ก่อนที่คนที่อยู่ในชุดหมีจะเดินผ่านพวกเขาไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาคิดว่านี่เป็นการแสดงและกลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อน ที่ภายในบ้านผีสิงหลังนี้เต็มไปด้วยความน่ากลัวมากมาย มีทั้งเรื่องราวของคนตายและมีเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง แซกกับเบนดี้ได้แยกตัวออกไปและถูกขังเอาไว้ในเขาวงกตซึ่งพวกเขาจำเป็นต้องช่วยกันหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ ซึ่งในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะออกมาจากบ้านผีสิงหลังนั้น ได้มีผีสาวตัวหนึ่งมานั่งอยู่บนเก้าอี้และบอกพวกเขาว่าเบนดี้จะต้องตาย ซึ่งนั่นก็ทำให้เบนดี้ตกใจกลัวมากว่าคนพวกนี้รู้ชื่อเธอได้ยังไง แซกก็เลยพยายามอธิบายว่าน่าจะเป็นตอนที่พวกเรามาถึงที่นี่ตอนแรก พวกเราพูดคุยกันและเรียกชื่อกันตอนที่พวกเขากำลังแต่งตัว เป็นไปได้ว่าพวกเขาวางแผนแกล้งพวกเราแบบนี้มาตั้งแต่ต้น หลังจากนั้นทั้งกลุ่มก็ตระเวนเที่ยวบ้านผีสิงต่อไป เหลืออีกเพียง1วันก่อนจะถึงวันฮาโลวีนตามที่ตกลงกันเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อมาที่บ้านผีสิงอีกหลังหนึ่ง ทางทีมงานไม่อนุญาตให้พวกเขาบันทึกภาพวิดีโอได้ แซกได้ถามกับทางทีมงานว่าธีมของบ้านผีสิงหลังนี้คืออะไร ก่อนที่พวกเขาจะแนะนำว่ามันคือการไขปริศนา ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจในการผ่านบ้านผีสิงหลังนี้ แซกจึงได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้บ๊อบบี้กับเบนดี้ฟัง แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกขวางและถูกเชิญตัวออกไป เพราะทางสถานที่ไม่อนุญาตให้ใครก็ตามเข้ามาถ่ายวิดีโอ สุดท้ายแล้วพวกเขาจึงได้ตัดสินใจออกมาจากบ้านผีสิงหลังนั้น เมื่อออกเดินทางต่อมาได้สักพักพวกเขาก็จอดรถแวะพัก ทันทีที่พวกเขาจะออกเดินทางต่อแซกก็ได้รับข้อความจากใครบางคน ที่บอกให้พวกเขาเดินทางไปที่บาร์เพื่อตามหากิกเกิลเพราะว่ากิกเกิลนั้นรู้ว่ากระดูกสีฟ้าซ่อนอยู่ที่ไหน ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาทั้ง 5 คนรู้ความจริงว่า พวกเขากำลังถูกท้าทายจากกลุ่มบ้านผีสิงลึกลับ คนทั่วไปจะเรียกพวกเขาว่า Blue Skeleton หรือในอีกชื่อหนึ่งว่ากระดูกสีฟ้า พวกเขาจะตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกา เพื่อทำการแสดงบ้านผีสิงแบบ extreme ให้กับกลุ่มที่พวกเขาเลือก โดยกลุ่มคนที่พวกเขาเลือกจะได้รับประสบการณ์สุดระทึก พวกเขาทั้ง 5 คนจึงได้ตัดสินใจไปที่บาร์แห่งนั้นแล้วถามหาตัวกิกเกิล มีคนบอกให้พวกเขานั่งรอและกิกเกิลจะมาหา มีชายใส่หน้ากากปริศนาคนหนึ่งที่เดินเต้นเข้ามาหาพวกเขา ซึ่งในตอนแรกทั้ง 5 คนคิดว่าเขาคือกิกเกิล ก่อนที่พวกเขาทั้ง 5 คนจะถูกเรียกตัวไปพบกับกิกเกิลตัวจริง หลังจากที่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับกระดูกสีฟ้ามาแล้ว ทุกคนก็ย้อนกลับไปขึ้นรถ RV และเตรียมออกเดินทางต่อ มีเพียงแต่เบนดี้ที่ขอแยกตัวไปเข้าห้องน้ำ เมื่อขับรถต่อมาได้สักพักพวกเขาจึงได้ตัดสินใจจอดรถเพื่อพูดคุยกัน แต่ในจังหวะนั้นเองพวกเขาได้ยินเสียงโครมครามที่ดังมาจากนอกตัวรถ อยู่ๆรถก็ดับลงดื้อๆ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่แสงสว่างจากไฟหน้ารถที่สาดส่องออกไปทำให้พวกเขาได้มองเห็นกลุ่มคนที่ใส่ชุดฮาโลวีนจำนวนมาก และรวมไปถึงชายที่ใส่หน้ากากที่พวกเขาเจอในบาร์ด้วย ก่อนที่คนพวกนั้นจะพากันเดินหายไป เช้าวันต่อมาบ๊อบบี้รับหน้าที่ทำอาหารให้ทุกคนทาน ก่อนที่ทั้ง 5 คนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มากระแทกตัวรถ แซกจึงได้เปิดประตูออกไปและได้พบกับฟักทองที่มีใครบางคนมาวางทิ้งเอาไว้ โดยที่มีกระดาษเขียนกำกับเอาไว้ว่าแกะสลักฉันสิ พวกเขาจึงได้ช่วยกันใช้มีดคว้านฟักทองลูกนั้น และได้พบกับจดหมายคำเชิญที่เชิญให้พวกเขาไปที่ถนนเบอร์เบิลตอน4 ทุ่ม ซึ่งในตอนแรกทุกคนก็ลงความเห็นว่าไม่ควรไป แต่ทว่าพวกเขาก็เปลี่ยนใจ เพราะมันอาจจะเป็นคำบอกใบ้ไปหากระดูกสีฟ้าจะได้จบเกมบ้าๆนี้สักที ทั้ง 5 คนจึงได้มุ่งหน้ามาที่ถนนเบอร์เบิลที่กำลังจัดงานฮาโลวีน ทุกคนได้พากันแยกย้ายช่วยกันตามหาชายที่ใส่หน้ากากรูปหัวกะโหลก โดยมีเจฟรับหน้าที่เป็นตากล้องที่คอยบันทึกภาพทุกคนเอาไว้ อยู่ๆเบนดี้กับบ๊อบบี้ก็เดินหายเข้าไปในฝูงชน และทำให้เจฟต้องเดินห่างออกจากกลุ่มเพื่อตามหาตัวพวกเขา มีเด็กผู้หญิงที่ใส่หน้ากากสีขาวโผล่มาทำให้เขาตกใจ ก่อนที่เจฟจะได้เจอกับชายที่ใส่ชุดหมีสีขาว มีคนที่ใส่ชุดฮาโลวีนที่พากันเดินมาล้อมตัวเขาเอาไว้ ทางด้านของทุกคนที่เห็นว่าเจฟหายตัวไปนานจึงได้พยายามตามหาเขา ก่อนที่พวกเขาจะได้รับข้อความที่ถูกส่งกลับมาว่า ถ้ายังอยากเจอเจฟก็ให้มุ่งหน้าไปยังคำเชิญ พวกเขาจึงได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ถูกส่งมาให้ แต่ยิ่งขับต่อไปเส้นทางก็แคบลงเรื่อยๆจนรถไม่สามารถใช้การได้ มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาจอดเทียบกับพวกเขา และมีข้อความส่งตามมาว่าลงมาจากรถภายใน 60 วิ แซกจึงได้ตัดสินใจลงมาจากรถและเข้าไปคุยกับคนขับรถคันนั้น บ๊อบบี้ที่อยู่ภายในรถกับเพื่อนได้รับข้อความตอบกลับมาว่าเซอร์ไพรส์และตามต่อมาด้วยเสียงกระจกที่แตกเมื่อรถทั้งคันถูกโจมตี มีข้อความปริศนาถูกส่งมาอย่างต่อเนื่องว่าอย่าเงยหน้าขึ้นไปมอง จากนั้นก็มีชายสองคนเข้ามาในรถและจับตัวพวกเขาออกไป ทั้ง 4 คนได้ถูกจับตัวมามัดเอาไว้และขับรถออกไป สักพักหนึ่งรถก็จอดแล้วไมเคิลก็ถูกนำตัวลงไปจากรถ พวกมันขับรถต่อไปอีกสักพักก่อนที่จะทิ้งแซกกับป๊อปปี้ลงที่นั่น ซึ่งในตอนนี้เหลือเพียงเบนดี้คนเดียวที่อยู่ภายในรถ และกำลังถูกพวกมันพาตัวเธอไปที่ไหนสักที่ เมื่อพวกมันจอดรถอีกครั้งชายที่อยู่ในหน้ากากฮาโลวีนได้บอกกับเบนดี้ว่า เขาจะให้เบนดี้นับ1ถึง30 เมื่อเบนดี้ลืมตาตื่นขึ้นให้ใช้กล้องวิดีโอถ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้น เบนดี้ทำตามคำสั่งของพวกมันอย่างเคร่งครัด จนกระทั่งเธอนับถึง 30 จึงได้หยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่าย เบนดี้ได้เดินตามทางมาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอได้เจอกับบ้านหลังหนึ่ง เธอจึงได้ตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในนั้น โดยที่คนอื่นที่ถูกทิ้งลงก่อนหน้านี้ก็ทำแบบเบนดี้เช่นเดียวกัน เมื่อทุกคนมาถึงตรงจุดที่กำหนดเอาไว้ พวกเขาพยายามวิงวอนให้ชายที่สวมหน้ากากปล่อยตัวพวกเขาไป แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ถูกรุมทำร้ายจนหมดสติไป จากนั้นพวกเขาทุกคนก็ถูกนำตัวไปใส่เอาไว้ที่ท้ายรถ เบนดี้ที่ได้สติกลับคืนมาและพบว่าตัวเองอยู่ภายในโลง เธอจึงได้กรีดร้องออกมาจนทำให้เพื่อนๆทุกคนสะดุ้งตัวตื่นขึ้น ในตอนนี้ทุกคนที่พบว่าตัวเองนั้นถูกขังเอาไว้อยู่ในโลงศพ และกำลังจะถูกฝังลงดินทั้งเป็น จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ทีมงานบ้านผีสิงตอนต้นเรื่อง พวกเขาได้อธิบายว่าการทำงานในบ้านผีสิงนั้นยากมาก แต่จุดประสงค์หลักของพวกเรามีอย่างเดียวเลยก็คือว่า การทำให้ใครก็ตามที่เข้ามาในบ้านผีสิงหลังนี้หวาดกลัว ซึ่งถ้าพวกเขากลัวขึ้นมาจริงๆ ก็ถือว่าเราทำสำเร็จแล้ว ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ตัวหนังอาจจะฟังดูแล้วงงๆหน่อยเพราะเรื่องราวไม่ค่อยปะติดปะต่อกัน อีกทั้งยังมีการถ่ายทำภาพแบบ found footage อีกด้วย โดยที่เรื่องราวของมันนั้นจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มชายหญิงกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะตามหาบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในโลก จนกระทั่งพวกเขาได้ข่าวคราวเกี่ยวกับกลุ่มบ้านผีสิง Blue Skeleton ที่ว่ากันว่าเป็นบ้านผีสิงแบบ extreme และน่ากลัวที่สุดในโลก พวกเขาจึงได้ทำการเดินทางตามหากลุ่มคนพวกนั้น ซึ่งกลุ่มบ้านผีสิงที่เรียกตัวเองว่า Blue Skeleton นั้นมีตัวตนอยู่จริง ๆ และจะตระเวนทำการแสดงแบบสุ่มไปทั่วสหรัฐอเมริกา โดยสิ่งที่พวกเขานำเสนอให้กับคนดูนั้นก็คือบ้านผีสิงแบบสุดขั้วประหนึ่งว่าหลุดออกมาจากโลกของหนังสยองขวัญ แต่กรณีที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้ง 5 คนนี้ เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติและไม่ได้มีใครตายจริง ๆ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The House October Built ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่าง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ